ตามมาทุกที่
แล้วมันหลอกหลอนขนาดนี้เนี่ยอยู่หน้าห้องเหรอ
น่าจะครับ
ทำไมอ่ะเขาไม่มีห้องซ้อมเหรอ
ก็ เอ้า
โอ้
ไม่อยู่
ถ้าไม่อยู่นะ เดี๋ยวเขาเดินร้องไปร้องมา ตามมาหลอกหลอนเอาใหม่โอเค
ครับ
โอเคดูยิ้มขึ้น เอาแบบระดับเมื่อกี้ แล้วคราวนี้ลองเพิ่มอีกนิดนึงเวลามอง คนดู เราคงอาจจะแบบไม่ช้ารู้สึกว่า ส่งแรงนิดนึงอ่ะเพราะคนกับคนดูน้อยค่อนข้างจะน้อยเพลงเนี้ย ไม่รู้สึกเหมือนแบบไม่ช้า ดาดาดาร้องไม่เป็น นั่นแหละให้รู้สึกว่าเหมือนแบบร้องให้คนนั้นเป็นพิเศษ
โอ้ย
ว่าผมครับ เอ๋
อ่า ตึนตึนตึน
ย่อน้ำหนักขาหลัง
แล้วหาวิธีให้น้ำก่อนให้ง่ายกว่านี้เพราะว่ามันจะได้จบ center
ขาหลัง ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง
ตึนตึนตึน ตึนตึนตึน เงี้ยยากไปปะตึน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 โอ้ยไม่ทัน ตึนตึน ตึนตึนตึน อย่างเงี้ยแหละตึนตึนตึน
อันนี้ก็ได้ค่ะ
แต่ว่าน้ำอยากไม่ต้องเดินเอา off center มากลูกสมมติว่าตอนนี้หนูร้องแล้วหนูอยู่
ที่ center อยู่ตรงนี้
center ใช่ป่ะตึนตึนตึน ขาเนี่ยย่ำที่เดิมแล้วหนูพลิกตัวหนูจะยังอยู่ center อยู่เออใช่ ตอนท้ายนะ
ลืมคำ
คือถ้าตอนจริงมันไม่ใช่คู่นี้นะก็ต้องซ้อมใหม่ตอน part นี้ด้วยนะ
ค่ะ
ซ้อมเดินด้วยอ่ะ ตกลงหนูจะเท้าเอวหรือไม่เท้าหนูจะจบหนูจะถือไม้ถือไม้มือไหนถ้าอย่างนั้นเท้ามือไหนก็ได้นะถ้าหนูชอบถือไม้มือไหนอ่ะ
ซ้ายนะคะเดี๋ยวนี้
เออถ้าอย่างนั้นก็เท้าด้านหลังไม่เป็นไร อีกทีหนึ่งตอนท้าย อันนี้คุณครูสอนอยู่ป้ะหรือว่าเขาซ้อมกันเอง
เขาน่าจะสอนเองพี่เมย์เขาใส่ ถ้ามีครูเขาจะเบา พี่ครูเขาจะตะโกน
เออเออดีขึ้นอีก เดี๋ยวลืมนะนี่เป็นพวกต้องแบบทำเกิน100
เอาให้ชิน
ครั้งถึงจะจำได้เดี๋ยวลืมอีกอ่ะ เมื่อกี้แก้เดินได้แล้วว่าอย่าลืมนะ
ค่ะ
เมื่อกี้เดินไม่แปลกเมื่อกี้เดินสวยละไม่แปลก
มันจะเดินอยู่ในบ้าน
หนึ่งสองสามเออทีนี้ตอนซ้อมใหญ่หนูก็เดินเป็นอย่างนี้เอาก็ได้ อาจจะเดินแค่พอ present ตัวเองอ่ะ
ค่ะ
จะได้ไม่ว่ายืนตายอยู่กับที่ก็แล้วแต่หนูเลยแชร์พื้นที่ในห้อง
ค่ะ
ถ้าคุณครูถามก็บอกว่า เป็น ต้องเป็น blocking บนเวที
ค่ะ
เออสวยสวยเอ้ยแต่ข้างนี้ก็สวยนะ
นี่แล้วก็มาเปลี่ยนข้าง
อีก เออได้นี่ไปตั้งแต่แรก ต้องถือตามด้วยใช่ไหมเสียงไม่พอตลกอ่ะเหมือนแบบอันเนี้ย
ใช่ค่ะ พี่มุกกลับมาแล้ว
มัน มาแล้ว
ให้ถ่าย
หายยังอ่ะน้องมุกอ่ะ ดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่หาย
นี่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 
คอยส่องมองเธอด้วยแววตา แห่งความภักดี เก็บฟ้ามาสานถักทอด้วยรักละมุน คอยห่มให้เธอได้อุ่นอุ่น ก่อนนอนคืนนี้ ให้เสียงใบไม้ ขับกล่อมเป็นเสียงดนตรี
ให้ข้างใน เป็นตัวส่งว่าร่างกายหนูทำยังไง
คอยกล่อมให้เธอฝันดีดี ให้เธอเคลิ้มไป เป็นวิมานอยู่บนดิน
ด
ให้เธีอได้พักพิงพิง
ดีมากเลย
และนอนหลับไหล เก็บดาวเก็บเดือนมาร้อยมาลัยเก็บยาน้ำค้างกลางไพรมาคล้องใจเราไว้รวมกัน ก่อนฟ้าจะสางก่อนจันทร์จะร้างแรมไกล ยังอยู่กับเธอข้างเคียงกายอยู่ในความฝัน ฝากเสียงกระซิบ ฝากไปในสายลมผ่านข้ามขอบราตรีที่ยาวนานให้เธอฝันดี
ดีมาก
เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงพิง
ดีให้ข้างในส่งออกมา ว่าร่างกายต้องขยับยังไง
และนอนหลับไหล เก็บดาวเก็บเดือนมาร้อยมาลัย เก็บ